สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Youtube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาเที่ยง สอง นาทีครับ ครับวันนี้ผมมีแรงบันดาลใจอยากจะ เล่า สิ่งที่ผมเห็นและสิ่งที่ผมอยากจะ นำเสนอวันนี้นะครับก็คือ เรื่องของ อีบุ๊ค หรือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับเกี่ยวกับคดีสวรรคตของ ในหลวงรัชกาลที่แปดนะครับซึ่ง เมื่อเช้าจริงๆแล้วอ่ะผม ตื่นมาก็ตั้งใจ จะแวะเข้าไปดู อีบุ๊ค เกี่ยวกับท่านปรีดี พนมยงค์นะครับแล้วก็ ในวันที่ เก้า มิถุนายน สองห้า สอง สองห้าหกสามเนี่ยครับก็เป็นวันครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปี แห่งการสวรรคต ของในหลวงรัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลนะครับ ผมก็ ลองค้นเข้าไปใน อีบุ๊ค อีบุ๊ค นะครับปรีดี พนมยงค์ อีบุ๊ค อ่า หรืออีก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 ข้อความหนึ่งก็คือ ผมอยากจะค้นหนังสือของ คุณสุพจน์ด่านตระกูลนะครับผมก็เข้าไปใน อีบุ๊ค ปุ๊บก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ อ่า ของท่านปรีดี พนมยงค์นะครับก็มี อีบุ๊ค เต็มไปหมดเลย ปรากฏว่าผมเห็น ก็ค้นไปเรื่อยๆครับ ทำให้ผมเจอ อีบุ๊ค เกี่ยวกับ หนังสือสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่แปด ที่ผมไม่เคยเห็น และเป็นของใหม่ ผมจึงอยากจะมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านลอง เข้าไปค้นแล้วก็พิมพ์อ่านดูนะครับ สิ่งที่ผมค้นเจอไปต่อนั่นก็คือหนังสือ ในหลวงอนันต์กับ ท่านปรีดี พนมยงค์นะครับ เป็นหนังสือ สองเล่ม สองเล่มที่ผู้เขียน คนเดียวกันเขียนชื่อดำริ ปัทมสิริซึ่งผมก็ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนนะครับปกติหนังสือในหลวงรอแปดจะได้ยินของ คุณสุพจน์ด่านตระกูล แล้วก็ เป็น <coughs> เป็นแพทย์อีกท่านหนึ่ง นามสกุลสุดวิเชียรหรือไงเนี่ยนะครับ <coughs> แล้วก็ ผมก็ลองค้นดู เป็นหนังสือเก่าแก่นะครับสมัยตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หนังสือมีสองเวอร์ชัน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สิ่งที่ผมสนใจต่อคือว่า คุณดำริปัทมสิริเป็นใคร อันที่หนึ่งนะครับ และเวลานั้นท่านปรีดี พนมยงค์ก็ได้หนีไปแล้ว หลังจากเกิดกบฏ เอ่อ เกิดรัฐประหาร เก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ผมตั้งใจว่าผมโหลดมาเก็บไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ สองเล่มเนี่ยผมตั้งใจว่าจะต้องอ่าน อ่านแล้วก็จะมารีวิวเล่าให้ฟังในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยครับ ซึ่ง <coughs> ซึ่งผมก็ต้องไปศึกษาก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นสองเล่ม อีกเล่มที่ ที่ผมเจอ อีกเล่มที่ผมเจอเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคำพิพากษาฎีกา ที่ผมค้นเจอไปต่อก็คือคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา และคำแถลงของพนักงานอัยการโจทก์ความอาญาคดีประทุษร้ายต่อพระองค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่แปดนะครับ เป็นหนังสือแจกในงานทำบุญอายุครบห้ารอบของหม่อมราชวงศ์บุญรับพินิจชนคดีครับ ซึ่งผมก็ตั้งข้อสังเกตอีกว่า เอ๊ะ หนังสือแจกทำบุญครบรอบห้ารอบภรรยาของพลตำรวจโทพินิจชนคดี ซึ่งเป็นคนที่ทำคดีนี้เนี่ย ทำไมถึงทำแจก เออ ทำไมถึงเอาคำพิพากษาเนี่ย มาแจกในงานทำบุญอายุของภรรยาท่าน อันนี้เป็นข้อสงสัยของผมเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้อ่าน แต่ว่าผมเปิดเข้าไปดูคร่าวๆแล้วล่ะ ผมเปิดเข้าไปดูคร่าวๆ มีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจที่เป็นประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในนั้นที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็น ใน ในความหนาของเล่มนี้นะครับ หกร้อยกว่าหน้า หกร้อยกว่าหน้าครับ เอ่อ แฟนรายการทุกท่านลอง ลองนึกดูครับ เอ๊ะ จะมีใครนำปกติเนี่ย การทำบุญอายุ หกสิบ ปีเนี่ย ก็ควรจะเป็นของ ของอะไรที่เป็นที่ระลึก ที่ไม่หนัก ที่เบาๆ เป็นของแบบอาจจะเป็น อ่า สมมุติเป็นขันเงินอะไรเงี้ยนะครับ เป็นขันเงินหรือเป็นหนังสือที่ อ่า หนังสือธรรมะนะครับ แต่อันนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับคดีในหลวงรอแปด เออ นี่มันเกิดอะไรขึ้น อันนี้ <coughs> อันนี้เป็นการตั้งข้อสงสัยของผมเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งพระพินิจชนคดีเนี่ย เราก็ต้องไปค้นต่อว่าท่านมามีบทบาทในคดีนี้ยังไง แต่ว่าในวิกิพีเดียบอกว่าท่านเป็นผู้ก่อตั้งธนาคารกรุงเทพพาณิชยการนะครับ แล้วก็เป็น เอ่อ มีความเกี่ยวพันกับ ตระกูลของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอันนี้ก็เป็นอะไรที่ น่าสนใจครับเป็น อีบุ๊กนะฮะ อีบุ๊กที่ ที่สามารถที่จะหาอ่านได้ นะครับและเป็น เอกสาร อีกมุมหนึ่ง ที่เราสามารถจะย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ดสิบสี่ ปีที่แล้ว ในการคดี รอบปลงพระชนในหลวงรแปดนะครับซึ่ง จำเลยสามคนนั้นน่ะ ในเฉลียวในบุตรในชิดเนี่ย ซึ่งผมเคยไป ตอนที่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ทุกปีเนี่ยจะมีการทำบุญ อายุ ของคณะราษฎรนะครับครบรอบอภิวัตร ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่ เจ็ดห้า เนี่ยที่เขาจะมีการทำบุญกระดูก ทุกปีนะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุอัฐิของ ในบุตรในในในชิด ในเฉลียวเนี่ยแกเป็นคณะราษฎรด้วยนะครับผมก็ภาพมาทราบภายหลัง อัฐิของเขาอยู่ที่เจดีย์วัดพระศรีมหาธาตุครับอันนี้ก็เป็น เล่าถึงเอกสารชิ้นนี้ก็น่าสนใจนะครับ เผื่อแฟนรายการบางท่านจะไปค้นต่อได้ครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเห็นเมื่อเช้าเดี๋ยวไปดูเล่มอื่นต่อครับ คือโฉมหน้าของ พลตำรวจโทพระพินิจชนคดีนะครับก็เป็นครั้งแรก ที่ผมได้เห็นครับก็นำมาฝาก แฟนรายการให้ได้ชมกันครับนี่คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังและทำคดี รอบปลงพระชนในหลวงรัชกาลที่แปดครับ นี่ก็เป็นหนังสือใหม่อีกเล่มนะครับชื่อว่าคำตัดสินใหม่กรณีสวรรคตของรแปดนะครับเป็นเล่มที่น่าสนใจซึ่งผมก็ต้องเข้าไปอ่านครับ เข้าไปอ่านแล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกับหลายๆเล่มนะครับถอดรหัสออกมานะครับ เล่มนี้ก็เป็นบันทึกการสอบสวนกรณีสวรรคตของในหลวง รัชกาลที่แปดครับเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ผมได้ เจอในเช้าวันนี้ที่เป็นอีบุ๊กนะครับ ซึ่งก็จะต้องไปอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจอีกนะครับแล้วจะเอามาเล่าให้แฟนรายการได้ฟังครับ ครับมาดูเล่มที่คลาสสิกที่สุดเล่มหนึ่งนะครับก็คือหนังสือข้อเท็จจริงกรณีสวรรคต ซึ่ง คุณสุพจน์ด่านตระกูลเป็นผู้ที่เขียนเล่มนี้ไว้ครับก็ เหมือนกับเป็นหนังสือที่แก้ต่างให้กับ ไขข้อเท็จจริง ในการ สวรรคตของในหลวงรัชกาลที่แปดนะครับก็เหมือนกับ ให้ความยุติธรรมกับท่านปรีดี พนมยงค์นะครับ ที่เหมือนกับท่านโดนใส่ร้ายในคดีนี้ บอกว่าปรีดีฆ่าในหลวงนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุทางการเมือง ครั้งนั้นที่ในหลวงรัชกาลที่ แปด สวรรคต ก็เลยเป็นประเด็น ที่ทำให้ <coughs> ท่านปรีดี พนมยงค์ก็ โดน ใส่ร้ายทางการเมือง แล้วก็ เป็นต้นกำเนิดจุดกำเนิดของการรัฐประหาร เก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหมือนกันนะครับ ซึ่ง มีหลักฐานอยู่ในคำพิ- คำพิพากษานั้นด้วย เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับ ซึ่งจะต้อง ใช้เวลาในการอ่าน โดยความสนใจของผมเนี่ยจะ สนใจไปที่เรื่องของ รถไฟสายสงครามกลางเมืองเนี่ยที่ผมตั้งชื่อนะก็คือเรื่องของกบฏบวรเดชนะครับ อ่า สองสี่เจ็ดหก นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็เป็น จุดที่ ต่อจากเหตุการณ์กบฏบวรเดชมาประมาณอีก อ่า สิบสอง เจ็ดหก ประมาณอีก สิบสาม ปีครับ ก็ เกิดเหตุการณ์ วิกฤตทางการเมืองของประเทศไทยเกิดขึ้นก็คือการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่แปด แล้วก็ มีผลกระทบ จนกระทั่งมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจ มีการเปลี่ยนขั้วอำนาจนะครับ จากคน จากจอมพลป.ไปจับมือกับฝั่งอนุรักษ์นิยม ทั้งที่เคยอยู่ตรงข้ามกันนะครับ เดี๋ยววันหลังจะ อธิบายเล่าให้ฟังต่อนะครับ เพราะฉะนั้น หนังสือเหล่านี้เป็นหนังสือที่ผม ไม่เคยเห็น และ ยังไม่ได้ลงมืออ่าน ในการที่จะ เข้าไปค้น อดีตในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งผมคิดว่าหนังสือที่ผมเห็น ในวันนี้จะมีของทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งสองฝั่งทั้งที่ ฝั่งแก้ต่างให้ท่านปรีดีกับ ฝั่งที่เหมือนกับ ใส่ใส่ความเข้าไปด้วยนะฮะ เท่าที่ผมดูนะครับ เท่าที่ผมดู ผ่านๆเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ ก็ขอให้แฟนรายการทุกท่านได้ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าน แล้วก็จะมา นำมาเป็นสตอรี่เล่าใหม่ ในเชิงสารคดีนะครับ ในการเปรียบเทียบถอดรหัส บุคคลต่างๆที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์เมื่อ เจ็ดสิบสี่ ปีที่แล้วในคดีสวรรคต ในหลวงรัชกาลที่ แปด ครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษ สวัสดีครับ